ดำจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคาปูทะเล
เออ
สนุกจริงเอ้ยก็เลยนอนเพชอละเพนอนเพหลับไป
เออ
ชอละเพนอนเพหลับไป
ค่ะ
แล้วนางรู้ตัวไหมว่าเจเขารู้ตัวไหมเจเขาฮอตมาก
เออ ชมว่าเหมือน เหมือนเขารับรู้แหละว่า ว่าไปไหนก็คือว่ามันมีคนรักมีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กแบบ เขาไม่ได้รู้หรอกว่า เอ้ย อะไรคือดาราอะไรหรืออะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
เพลงใหม่เหรอคะแม่
ค่ะ
เพลงอะไรแม่
จับปูดำขยำปูนา
จับปูดำ
แม่ค่ะแล้วเวลาออกงานอย่างนี้แม่ให้ของให้ของน้องยังไงไหมคะของขวัญน้องเป็นรางวัลอะไรแบบนี้ไหมคะ
คือแล้วแต่กรณี
อืม
คือถ้า ถ้าแบบว่ามันมีอะไรที่เหมือนกับมันต้องต่อรองจริง ๆ หรือว่าเราลุ้นจริง ๆ ว่าแบบ เอ้ย ซีนเนี้ยมันต้องเกิดนะ สิ่งนี้มันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย ก็จะ บรีฟ ว่าโอเค ถ้าทำอันเนี้ยจนจบก็จะ จะได้อันนี้นะอะไรเงี้ย
ได้อันนี้อ๋อ
แล้วก็ก็จะบางทีก็อย่างทำงานเราก็จะ ก็จะสอนว่า อ่ะ โอเค ทำงานแล้วมัน
ค่ะ
มันแม่ทำงานแม่ก็ได้ตังค์ เขาทำงานเขาก็จะได้ตืดตืดตืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
ก็ ก็มีบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับว่าต้องเอาของมาล่อทุกครั้งตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อย่าง
เป็นกรณีไป
หลังจากนี้มันน้องก็ยังต้องออกงานมีมีอีกใช่ไหมพี่ชม
ยังมีเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีอีกค่ะ
<laughs> จะมีเบรกจะมีตะเบรกให้เจได้ได้ตอนเขา
อย่างที่บอกก็คือดูเป็นกรณี ดูเป็นกรณีไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็อย่างถ้าค่ะ
จอยมาก
ขอร้องฝั่งนู้นร้องร้องอีกรอบพี่นุ้ยร้องอีกรอบฝั่งนู้นเร็วอ่ะร้องร้องไม่ไม่ตรงกลางอ่ะเร็ว
ลองมาลองตรงกลางหน่อยลูก
ร้องดังๆเลยลูกร้องดังๆเลย
เออร้องตรงกลางหน่อยร้องตรงกลาง
อ่ะป้าเจี๊ยบยก
ปูนาจับปูมาคาปูทะเล
มาเจียวอุ้มมันมา ไหวไหม ได้ไปเอา
เออ
เอาร้องเอาใหม่เอาใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสอง
พร้อม
จับปูดำจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคาปูทะเล
สาม
เออ
สนุกจริงเอ้ยก็เลยนอนเพชอละเพนอนเพหลับไป
เออ
ชอละเพนอนเพหลับไปชอละเพนอนเพหลับไป
หลับไป
ชอละเพ
โอ้
เจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบสอน
เนี่ยแหละมาเจียว
เออนั่นแหละ
เมื่อกี้ถามว่ามีเบรกอะไรไหมใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกคือดูอย่างเวลารับอ่ะก็
ใช่มีเบรกไหมเออ
ก็จะคุยกับหวานเขาอะไรเงี้ยค่ะว่า
จ้ะ
เอ่อ ถ้าเป็นเด็กก็ ก็จะให้เขาดูช่วงเวลา เพราะว่าเด็กก็มีความเครียดเหมือนกันอย่างเวลาเขาถ่ายงานถ่ายอะไรกับแม่อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็มี เขาก็มี pressure เหมือนกัน
จ้ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะพยายามสร้างบรรยากาศให้มันแบบ smooth ที่สุดอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็รู้ว่าอันเนี้ยคือโจทย์ที่เขาต้องทำให้ได้ เขาต้อง deliver ให้ได้ คือถึงแม้ว่าเขาจะจะพูดไม่ได้ แต่ว่าเราอะสัมผัสได้ว่าเด็กก็จะมี pressure เพราะฉะนั้นก็ แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้ฉันไม่ควรจะ pressure ลูกฉันเลยคือมันก็คือชีวิตอะ
จ้า
เออนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่ามันก็คือเขาก็ได้เรียนรู้แต่ว่าเราก็ดูว่าให้มันเหมาะสมอย่างเงี้ยคือได้ได้เบรกด้วยได้อะไรด้วยอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือยังไม่ได้เข้าเรียนคือถ้าต่อไปไปเรียนก็ก็อาจจะไม่ได้สะดวกเท่านี้ก็ต้องดูเรื่องเวลาเรียนด้วย
อ่าแม่แม่แม่แฟนคลับอยากเจอก็ต้องตักตวงเนาะรีบตักตวงมาเจอกันหน้ากันเยอะๆอืม
ค่ะ <laughs>
โอเคไหม
ไม่ แม่ แม่ถามอ่าคุณพ่อเขาไปจัดปีใหม่ให้กับที่ออฟฟิศของคุณพ่อที่โรงงานอะไรอย่างงี้คุณพ่อเขาแบบทำคนบอกว่าเล่นใหญ่เกินอะไร
อ่า
อ๋อเหรอคะ
อย่างเงี้ยเอ อเป็นยังไงบ้าง
แต่เล่นใหญ่ทุกปีนะแม่เนาะ
ไม่ทราบ
อืม
ก็จะใช่แต่จริงๆเขาก็เขาก็แจกกันทุกปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่คุณพ่อเขาไปเปย์คุณแม่ยังไงบ้างไหมคะอยากเอาเปย์ลูกน้องพนักงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยปีใหม่
ปีใหม่ปีใหม่มีเปย์ไหมพี่น็อต
จริงๆก็ไม่ได้ก็รู้สึกว่าไม่จะพูดยังไงเดียคือเรารู้สึกว่าชีวิตที่เขาให้เรากับลูกอะไรเงี้ยมันก็ดีมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่าทุกวันมันก็มันก็ดีมากๆแล้วเออก็เลยไม่ได้ไม่มีอะไรจะ
ดี
request อ่าเอ๊ะหรือจะ request ดี
อ่ะลองดูสิแม่
เออ ลองดูแม่
ลองดู
ค่ะ